เรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปนะคะเรื่องของ passive voice นะคะ passive voice ที่เป็น present simple กับ past simple tense นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า passive voice นะคะมันคืออะไร ปกติแล้วเนี่ยที่เราเรียนกันนะคะที่เราเรียนภาษาอังกฤษกันเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับโครงสร้างของ active voice มากกว่านะคะ active voice ก็คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำโครงสร้างธรรมชาติทั่วไปก็จะมี subject นะคะประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะแต่ passive voice ที่เรากำลังจะเรียนตอนนี้นะคะแต่ passive voice ที่เรากำลังจะเรียนตอนนี้นะคะเป็นประโยคที่ประธานเนี่ยกลับกันประธานเป็นผู้ที่ทำไมคะประธานเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะคะประธานเป็นผู้ที่ถูกกระทำเพราะฉะนั้นโครงสร้างเนี่ยก็จะแตกต่างจาก active voice ที่เราเคยเรียนนะคะที่เราเคยเรียนมานิดหน่อยนะคะซึ่งหัวใจสำคัญของ passive voice นะคะหัวใจสำคัญของ passive voice นะคะครูอ้อมให้คีย์ไว้แบบนี้ค่ะว่า be บวก verb 3นะคะ be บวก verb 3เรามาดูหลักการเปลี่ยนจาก active เป็น passive ก่อนนะคะ 1 ในประโยค active เนี่ยจะต้องมีกรรม ในประโยค active เนี่ยจะต้องมีกรรมนะคะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าในประโยค active ก็คือประธานเป็นผู้กระทำใช่ไหมคะ ซึ่งกระทำสิ่งนั้นอะไรยังไงกับใครเนี่ยก็จะต้องมี เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสที่กรรมของประโยคเดิมที่เป็น active voice เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะทำหน้าที่ย้ายกรรมของ active voice เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานใน passive voice นะคะ เสร็จแล้ว passive voice passive เนี่ยจะอยู่ในรูปของ be บวก verb ช่องที่ 3 เสมอนะคะ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เสมอ เหมือนที่ครูอ้อมให้คีย์ไปเมื่อกี้นี้ว่า passive voice คือ be บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ เสร็จแล้วข้อที่ 4 บอกว่าใส่ by ใส่ by เมื่อรู้ว่าใครเป็นคนกระทำหรือถ้าต้องการเน้นย้ำว่าใครเป็นคนกระทำเราใส่ by ได้นะคะ แต่ถ้าไม่รู้หรือไม่จำเป็นต้องรู้ หรือไม่อยากบอก หรือไม่จำเป็นต้องย้ำไม่ใส่ก็ได้ เช่น the mouse ate cheese บอกว่าข้อนี้เป็นโครงสร้างของ active voice ข้อนี้เป็นโครงสร้างของ active voice เพราะว่าประธานเป็นคนกระทำ the mouse หนู หนูกินชีสนะคะ ต่อมา cheese was eaten by the mouse นะคะ cheese was eaten by the mouse นะคะ ข้อนี้เป็น passive voice บอกว่าชีสเนี่ยถูกกินไปโดยเจ้าหนู เห็นไหมคะ by แปลว่าโดย โดยใคร อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของการเปลี่ยนจาก active voice เป็น passive voice นะคะ สรุปก่อนนะคะว่าโครงสร้างที่เราเคยเรียนกันที่ผ่านมาเนี่ย จะเป็นโครงสร้างของ active voice คือประโยคที่มีประธานเนี่ยเป็นคนกระทำแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้ที่เรากำลังเรียนเป็น passive voice passive voice เนี่ยนะคะ เป็นประโยคที่มีประธานเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ซึ่ง key ของ passive voice เอ้ย key ของ passive voice ก็คือ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ ทีนี้อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นโครงสร้างที่เป็นภาพรวมของ passive voice ที่มีทั้งหมด 12 tense เด็กๆจะสังเกตได้เลยว่าเราจะเห็น be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เห็นไหมคะ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 อยู่ในทุกๆ tense อยู่ในทุกๆ tense นะคะ แต่เพียงแค่ว่า <clears throat> be นั้นเนี่ย be เนี่ยจะอยู่ในรูปไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า tense นั้นเนี่ยเป็น tense อะไร be มีได้ตั้งแต่อะไรบ้างคะเด็กๆ be มีได้ตั้งแต่ is am are ถ้าเป็น past ก็จะเป็น was were นะคะ เป็น been ก็ได้ช่องที่ 3 หรือเป็น being ใน continuous ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็น be เฉยๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะ ว่าเราจะเจอ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 เห็นไหมคะ be เห็นไหมคะครูบอกแล้วว่า be มีได้หลายรูป เราจะเจอ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 อยู่ในทุก tense ของ passive voice นะคะ <coughs> ทีนี้ในของม.3 เนี่ย เราจะโฟกัสกันอยู่ที่ 2 tense ก็คือ passive voice ของ present simple tense กับ passive voice ของ past simple tense ซึ่งเรามาดูกันนะคะ วิธีการเปลี่ยนจาก active ให้เป็น passive สำหรับ present simple tense ซึ่ง present simple tense เนี่ยนะคะเรามาดูโครงสร้างที่เป็น active ก่อน โครงสร้าง active โครงสร้างที่เป็นประโยค active active คือประโยคที่มีประธานเป็นผู้กระทำก็จะมี subject แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ 1 subject แล้วบวกด้วย verb ช่องที่ 1 แต่ถ้าเมื่อไหร่ประธานเป็นคนคนเดียว verb ก็จะต้องเติม s หรือ es ลงไปด้วย ถูกไหมคะ ทีนี้ต่อมาเมื่อเราเปลี่ยนจาก active ให้เป็น passive เมื่อเราเปลี่ยนจาก active ให้เป็น passive นะคะ ประธานยังคงอยู่ แต่ประธานตัวนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่ทำละ ประธานตัวนี้เป็นคนที่ถูกกระทำนะคะ แล้วก็บวกด้วย be ซึ่ง be ใน present simple tense เท่ากับอะไรคะ is am are be ใน present simple tense เท่ากับ is am are แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ 3 โดยการเราเอา verb มาจากไหนคะ เอา verb มาจากตรงนี้แหละค่ะ แต่ตรงนี้ใช้เป็นช่องที่ 1 พอมาอยู่ใน passive voice เราต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่ 3 เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ จิมมี่ จิมมี่เป็นประธาน เห็นไหมคะ eat กินเป็น verb Jimmy eats an omelette an omelette เป็นกรรม เห็นไหมคะ อันนี้เป็นโครงสร้างของอะไรคะเด็กๆ อันนี้เป็นโครงสร้างของ active voice เพราะว่าประธานเป็นคนกินไข่เจียว จิมมี่กินไข่เจียว เห็นไหมคะ พอเราจะกลับโครงสร้างของ active voice ให้เป็น passive voice นะคะทำโดยการที่ย้ายกรรม ให้มาเป็นประธานซะ ก็กลายเป็น an omelette an omelette นะคะ an omelette เป็น singular เพราะฉะนั้นเป็น singular เราก็ใช้ be ที่เป็น is เห็นไหมคะ ต่อมาเราก็เอากริยาตัวนี้ กริยาช่องที่ 1 ของ active voice เนี่ย มาทำเป็นช่องที่ 3 ของ passive voice ซึ่งช่องที่ 1 เป็น eat ช่องที่ 2 เป็น ate ช่องที่ 3 เป็น eaten เราใช้ช่องที่ 3 นี้ค่ะ เราใช้ช่องที่ 3 นี้ An omelette is eaten by Jimmy แค่นี้เราก็จะได้โครงสร้างที่เป็น passive voice แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง People in Thailand speak Thai. People in Thailand speak Thai บอกว่าคนในประเทศไทยพูดภาษาไทย โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นอะไรคะ เป็น active เพราะประธานเป็นคนทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ ประธานเป็นคนทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ พอเรากลับมาเป็น passive เราต้องเอากรรมของประโยคมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นไทย เราก็ยกภาษาไทยลงมา ไทย ไทยเป็น singular ก็จะเป็น is Thai is spoken spoken มาจาก speak ซึ่งกริยา 3 ช่องของ speak ก็คือ speak spoke แล้วก็ spoken แบบนี้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น speak spoke spoken Thai is spoken in Thailand ภาษาไทยถูกพูดในประเทศไทย เด็กๆจะสังเกตว่าในข้อนี้เราไม่มีคำว่า by เหมือนข้างบน เราไม่มีคำว่า by เพราะอะไรคะ เราไม่จำเป็นจะต้องบอกก็ได้ว่าโดยใคร เพราะเราพูดถึงในประเทศไทยอยู่แล้ว เราก็ต้องหมายถึงคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้อยากให้รู้ว่าเป็นใครพูดไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องใส่ by ก็ได้นะคะ by จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน active มาเป็น passive นะคะ ทีนี้เรามาดู active voice และ passive voice ของ past simple tense บ้าง เห็นไหมคะ ถ้าเป็น active voice ของ past simple tense ก็จะเป็นประธานแล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ 2 ประธานแล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ 2 นะคะ ต่อมาพอเปลี่ยนมาเป็น passive เราก็จะเอาประธานขึ้นต้น แต่ประธานตัวนี้ก็คือกรรมของ active นั่นเองนะคะ แล้ว be Be ของ past simple tense เท่ากับอะไรคะ was were be ของ past simple tense เท่ากับ was were แล้วก็เอากริยาตัวนี้มาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 3 เช่น Scott cleaned his room นะคะ Scott ทำความสะอาดห้องของเขา อันนี้เป็น active voice เพราะ Scott เป็นคนทำเองนะคะ แต่พอมากลับเป็น passive voice นะคะ ก็ต้องเอากรรมตรงนี้มาขึ้น ก็เป็น his room be ก็คือ was his room was cleaned เห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นช่อง 2 อยู่แล้ว ช่อง 2 เติม ed ช่อง 3 ก็มักจะเติม ed นะคะ His room was cleaned by Scott นะคะ ห้องของเขาถูกทำความสะอาดโดย Scott นั่นเองนะคะ ต่อมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ These shoes were made in Korea. These shoes were made in Korea. ข้อนี้เป็น passive voice นะคะเห็นไหมคะบอกว่ารองเท้าคู่นี้นะคะ these shoes รองเท้าเหล่านี้นะคะ were made เห็นไหมคะ จะมีโครงสร้างของ be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 made เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ ช่อง 1 จะเป็น make ช่องที่ 2 จะเป็น made ช่องที่ 3 จะเป็น made. These shoes were made in Korea. รองเท้าคู่นี้ถูกผลิตในประเทศเกาหลี เห็นไหมคะ ไม่ใส่ by เพราะไม่ได้อยากให้รู้ หรือไม่จำเป็นจะต้องเน้นย้ำนะคะ ก็เลยไม่ใส่ by นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเปลี่ยนประโยค active voice ให้เป็น passive voice ของ past simple tense นะคะ ต่อมา อันนี้จะเป็น exercise นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น exercise นะคะ ให้เด็กๆได้แยกแยะนะคะ อันนี้จะเป็น exercise ให้เด็กๆได้แยกแยะว่า โครงสร้างแบบนี้เป็น active หรือเป็น passive นะคะเรามาดูตัวอย่างอันแรก Farmers grow rice นะคะ ชาวนาปลูกข้าว ดูจากประธานค่ะ ประธานกริยากรรม ประธานเป็นคนปลูก เพราะฉะนั้นถ้าประธานเป็นคนทำแน่นอนว่าเป็น active นะคะ ต่อมา rice is grown by farmers ข้าวถูกปลูกโดยชาวนา เห็นไหมคะ สังเกตว่า is grown is เป็น be grown คือช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นมี be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 อย่างนี้แน่นอนว่าเป็น passive voice นะคะ อันนี้ครูอ้อมให้เด็กๆไปฝึกแยกดูนะคะ ลองฝึกแยกโครงสร้างว่าโครงสร้างที่เราเห็นเป็น active voice หรือเป็น passive voice นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะ แล้วก็เมื่อถ้าเราได้เป็น active voice เราก็ฝึกกลับมาเป็น passive voice หรือถ้าเราเจอ passive voice แล้วให้เราฝึกเป็น active voice นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ย้อนกลับไปดูในสไลด์นะคะ วิธีการเปลี่ยน กลับไปทบทวนนะคะ เพราะว่า passive voice เราจะเจอได้บ่อย passive voice เราจะเจอได้บ่อยในการอ่าน รวมทั้งเราสามารถปรับ passive voice ไปใช้ในงานเขียนของเราได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนความหมายนะคะ เป็นการเปลี่ยนความหมาย passive voice จะเป็นโครงสร้างประโยคที่เน้นย้ำประธานเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะคะเดี๋ยวเราจบหัวข้อนี้กันตรงนี้นะคะถ้าก็เด็กๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวข้อต่อไปค่ะ